วันที่สองของการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปพบปะกับชาวไทยพุทธที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็เดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะขณะที่ด่านศุลกากร เบตงเสนอแผนการปรับปรุงขยายด่านค่ะเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวซึ่งมีนับล้านคนต่อปีนะคะติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากจังหวัดปัตตานีค่ะคุณติชิลาคะ
หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของการลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือต้องการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะทำให้ในส่วนของททท.นั้นตั้งเป้านะคะว่าในปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบค่ะ ยังคงสร้างสีสันระหว่างการลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งวันนี้นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีนั้นได้สวมเสื้อสีส้มสดใสที่เป็นผ้ามัดย้อมด้วยสีธรรมชาติจากขี้ค้างคาว หรือที่เรียกว่าดินมายาจากถ้ำภูเขากำปั้นและภูเขาวัดถ้ำนะคะ ผสมกับเปลือกเงาะและใบหูกวาง ซึ่งเป็นผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดยะลาค่ะ ก่อนจะลงพื้นที่วัดช้างให้และแวะชิมตาแปะใบทังหรือว่าแป้งข้าวหมากที่ห่อด้วยใบทังอาหาร signature ของท้องถิ่นนะคะที่กลุ่มผู้สูงวัยทักษิณาเกตทำขึ้นหลังได้รวมตัวกันทำการตลาดสวนาเกตที่นำผักซึ่งปลูกโดยคนในชุมชนนำมาขายสร้างอาชีพ เช่นเดียวกับทุเรียนทรายขาวหนึ่งในผลไม้ขึ้นชื่อที่กลุ่มการท่องเที่ยวบ้านทรายขาวใช้จูงใจนักท่องเที่ยวที่จะนำท่องเที่ยวด้วยรถจิ๊บโบราณตามแหล่งต่างๆในชุมชนนะคะ และชิมอาหารพื้นบ้านด้วยค่ะชาวบ้านพูดตรงกันนะคะว่าอยากให้นายกรัฐมนตรีนั้นมาส่งเสริมอาชีพให้คนในพื้นที่ได้ทำมาหากินหลังพบว่าคนไทยพุทธได้ย้ายออกนอกพื้นที่เพราะสถานการณ์ความไม่สงบบางหมู่บ้านเหลือไม่กี่ครอบครัวค่ะ
ก็คือเรื่องของการส่งเสริมเรื่องอาชีพนะคะก็คืออย่างน้อยก็คือมีอีกหลายกลุ่มหลายกิจกรรมที่ที่ชาวบ้านเขาเขารู้ว่ามีในพื้นถิ่นแต่ไม่ดึงออกมาให้มันเป็นออกมาแบบเหมือนสร้างซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาว่าเป็นจุดเด่นของของกิจกรรมของตัวเองนะคะ
ความเห็นนี้ตรงกับเจ้าอาวาสวัดช้างให้ที่สะท้อนต่อนายกรัฐมนตรีนะคะว่าอยากให้เข้ามาสร้างความปลอดภัยเพราะหากย้อนมองทุนในพื้นที่นั้นมีทั้งทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมอาหารค่าใช้จ่ายที่ราคาถูกและความเป็นมิตรของผู้คนค่ะจึงมีความพร้อมมากนะคะสำหรับการท่องเที่ยวค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนั้นรับปากนะคะว่าจะสานต่อความฝันของทุกคนแก้ปัญหาความมั่นคงควบคู่ไปกับปากท้องและจะเข้ามาช่วยฟื้นฟูโบราณสถานแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจทั้งเรื่องแรงงานและผลักดันให้เป็นศูนย์กลางครัวฮาลาลโลกค่ะ
ธุรกิจ ต้องการแหล่งเงินทุน ก็ต้องให้สถาบันการเงินเข้ามาอุดหนุนเสริมศักยภาพให้ได้ตรงนี้เพราะถ้าเกิดมีโอกาสแล้วไม่มีแหล่งเงินทุนก็ไม่สามารถทำได้ ใช่ใช่ ครับผมเองก็เดินทางไปต่างประเทศเยอะก็ไปเปิดตลาดค้าขายต่างประเทศ ความสัมพันธ์ที่เรามีดีกับทางท่านนายกมาเลทางท่านกษัตริย์บรูไนเองก็ทุกท่านก็อยากพัฒนาเรื่องอาหารฮาลาล แล้วก็ทำให้เราเป็นครัวโลกที่สามารถทำให้เรามีความมั่นคงทางอาหารและส่งอาหารไปขายทั่วโลกได้ทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ที่สูงขึ้น
หลังจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปดูการเพาะเลี้ยงปลานิลสายน้ำไหลและปลาพลวงชมพูซึ่งเป็นปลาที่ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ของจังหวัดยะลาที่มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะและจะเดินทางต่อไปยังสวนหมึงบุผาและด่านศุลกากรเบตงเพื่อติดตามการปรับปรุงขยายพื้นที่ด่านเบตงที่พบปัญหาการจราจรติดขัดอย่างหนักนะคะซึ่งในปีนี้มียานพาหนะเข้าออกแล้วกว่า เก้าหมื่น คันค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเสนอให้พัฒนาระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสารค่ะ
เอาตัวใบหน้าของผู้ขับเนี่ยเป็นเหมือนลายลายลายเซ็นในการรับรองที่ว่าได้นำเข้าแล้วก็ได้นำออกไป นะครับ ก็คือเราก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี ที่ส่องป้ายทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกออกออกมานะครับ แล้วก็ให้เจ้าของสแกนใบหน้า แล้วก็เอาสองตัวนี้มาแมทกันว่าได้ถูกต้องตรงกับที่เขาได้ลงทะเบียนใน ในตอนแรกแล้ว หรือยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยระบบก็จะออกใบใบขนให้ ซึ่งใบขนเนี่ยก็จะส่งไปที่เมลที่ทางเจ้าของรถได้ลงทะเบียนไว้
ด่านเบตงจังหวัดยะลานั้นเป็นด่านพรมแดนติดกับรัฐเปรักประเทศมาเลเซียนะคะมีผู้เดินทางเข้ามาเฉลี่ย หนึ่งพัน คนต่อวันนะคะแต่ว่าหากในช่วงเทศกาลนั้นมีมากกว่า สี่พัน คนค่ะเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีข้อมูลผู้เดินทางเข้าออกประเทศไทยผ่านด่านเบตงเกือบหนึ่งล้านสองแสนคนค่ะโดยนางสาวสมฤดีจิตจงรองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศททท.จึงตั้งเป้าว่าในปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบค่ะ ขณะนี้ในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นยังอยู่ระหว่างการตรวจเยี่ยมสถานที่ต่างๆในอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้ายนะคะในการลงพื้นที่สามจังหวัดของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะ